การเสียชีวิตของเด็กคนนี้ ตอนแรกยอมรับว่าผมผมไม่ได้ไปเห็นว่าเขาเสียชีวิตยังไง เพราะตอนที่ตอนตอนที่ตอนที่พูดตรงๆว่าผมรับจ้าง
อืม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆท่าน มาพบมาเจอมาเจอกันอีกแล้วนะคะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณมากๆเลยค่ะสำหรับการติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันมาตลอดนะคะหัวข้อในวันนี้ก็อย่างที่เห็นนะคะนี่บ้านพักยานะไม่ใช่บ้านพักหมอนะคะท่านผู้ชมแล้วก็อาจจะมีหัวข้อบางหัวข้อที่วันนี้กระหน่ำมากคือในแม่คือใครเรามาฟังคลิปเสียงนี้นะคะก่อนจะมาฟังคลิปเสียงนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เครือข่ายมาแล้วมาแล้วของเราที่ขึ้นบนหน้าจอด้วยนะคะโดยเฉพาะฝากน้องใหม่ด้วยค่ะเจเจมาแล้วและภูเหล็กไฟมาแล้วนะคะแล้วเรามาตามกันต่อนะคะแต่ก่อนอื่นที่ฉันจะขอแนะนำ เป็นหัวข้อข้อข้อให้ท่านผู้ชมลองฟังดูอันดับหนึ่งนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะอันดับสองนะคะเมื่อมีผู้รับจ้างก็ต้องมีผู้จ้างใช่ไหมคะอันดับสามนะคะ ใครกันที่ตามใครใครกันที่ต้องหนี คนที่ต้องหนีคือคนมีความผิดใช่ไหมคะท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นคนผิดคนนี้อาจจะช่วยให้สังคมได้เจอความจริงเจอความยุติธรรมก็ได้ค่ะเราลองมาฟังเสียงนะคะแล้วก็ภาวนาให้สิ่งที่อยู่ในคลิปนี้เป็นเรื่องจริงและช่วยผู้ที่ถูกกล่าวหาได้นะคะเชิญชมค่ะ
ไม่ต้องตื่นเต้น <laughs> คุณแล้วคุณจอสบายดีนะคะ ปลอดภัยไหม
ก็คุณนาราเขาป้องกันไว้ให้หมดเลยครับ
อ๋อค่ะค่ะ
อ๋อโทรศัพท์ก็ใช้ได้เป็นแค่แค่ช่วงเวลาที่เขาให้ใช้แต่แต่ไม่ให้พกโทรศัพท์เพราะว่ากลัวกลัวมันจะมีปัญหาทีหลังครับ
ใช่เดี๋ยวเขาจะจับสัญญา สัญญาณแบบนี้ตำรวจมัน มันมันมีวิธีของมันอะมันมีเครื่องแบบ
อ๋อ
ที่อืม
ผมผมรู้ผมรู้ว่ามาตอนนี้มาดามคงมีคำถามร้อยแปดพันเก้าที่ที่อยู่ใน ที่คิดไปแล้วถูกไหมครับ
ค่ะก็เล่ามาเลยก็คือ หนูไม่รู้จะถามยังไงด้วยแล้วหนูฝันน่ะแบบมันมัน
อ๋องั้นงั้นให้ผมขอขอผมผมขอเล่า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 ในสิ่งที่ผมรู้
ค่ะ
และ ในสิ่งที่ผมสามารถเล่าได้ก่อนนะครับ
ค่ะ อืม เอาเอาอย่างที่
คือ
ค่ะ
คือ การเสียชีวิตของเด็กคนนี้ ตอนแรกยอมรับว่าผมผมไม่ได้ไปเห็นว่าเขาเสียชีวิตยังไง เพราะตอนที่ตอนตอนที่ตอนที่พูดตรงๆว่าผมรับจ้าง
อืม ค่ะ
ผมรับจ้างกับนายนายนายแม่นายหมายถึงคุณแม่ของน้องเนี่ยผมผมขอเรียกว่านายแม่เพราะมันติดปาก ผมทำงานกับนายแม่
อืม
ได้สักพักหนึ่งแล้วครับก็ส่วนมากจะเป็น ทำงานกับนายแม่ ได้สักพักหนึ่งแล้วครับก็ส่วนมากจะเป็น เรื่องงาน มามาดามเข้าใจเรื่องงานว่าเรื่องเรื่อง เรื่องสิ่งเสพติดเนี่ยครับ
ลูกอม
เขาจะจ้างเขาจะจ้างผมบางครั้งก็ให้นำทางก่อนเพื่อว่ามีตำรวจไหม หรือว่ามีด่านไหมหรือว่าทางปลอดภัยไหมหรือไม่งั้นก็ขับรถให้เขา
อืม
อันนี้คือผมทำทำเขาก็จ้างไปตามตามตามราคาพอสมควรคือผมก็แค่รับจ้างนะครับเข้าใจไหมครับผมไม่ได้ผมไม่ได้ไปทำกับเขาคือเขาจ่ายเงินมาผมก็ ไปไปเสร็จรับเงินก็คือจบ
อืม
ผม ที่จะบอกว่าผมเห็นแก่ตัวก็ได้
อืม
พี่ พี่เข้าใจความรู้สึกของคนเป็นพ่อไหมครับ ผมเพิ่งผมเพิ่งสูญเสียลูกไปคนหนึ่ง
ค่ะ
เพราะลูกผมไม่สามารถที่จะไปโรงพยาบาลได้
อืม
ตอนนี้ผมเหลือแค่เมียผมคนเดียวซึ่งเมียผมตอนนี้ก็พลัดถิ่นต้องไปต้องไปหลบซ่อนอยู่อีกที่หนึ่ง
อืม
ผมรู้ว่าถ้าผมออกไปถ้าที่ผมหลบไม่ไม่ใช่ว่าผมเห็นแก่ตัวแต่ที่ผมหลบผมรู้ว่า ถ้าผมออกไป ถ้าผมไม่ติดคุกผมก็โดนเก็บคุณคุณมาดามจะบอกว่าจะมีใครมาปกป้องผม มันปกป้องไม่ได้หรอกครับ คุณนาราต้องเข้าใจความจริงว่ามันปกป้องผมไม่ได้จริงๆ
ใช่
เพราะว่าคดีนี้ถ้าผมออกไปปุ๊บผมอาจจะช่วย คน แต่คุณมาดามมาดามคิดว่าแล้วขบวนการเบื้องหลังคุณมาดามคุณมาดามจะทำยังไงล่ะครับ
นั่นไงนั่นไง
นี่อันนี้คือที่ผมกลัวผมไม่ได้กลัวผมไม่ได้กลัวในแม่ผมไม่ได้กลัวผมไม่ได้แต่ผมกลัวคนที่อยู่เบื้องหลังมากกว่า
คนใหญ่ที่เอาข้าวมาให้
คุณ คุณมาดามจำจำได้ไหมครับว่าคดีพวกนี้เพิ่งเกิดเพราะว่า นายแม่เอายาไป เอาทำยาหาทำงานหายไปอยู่ชุดหนึ่ง
อืม
แล้วอีกสักพักหนึ่งก็มียาล็อตหนึ่งเข้ามาในหมู่บ้าน
อืม
แล้วก็เขาบอกว่าตำรวจจับได้ อันนี้ผมผมเล่าแค่เล่าให้ฟังนะครับ
ค่ะ
เขาไม่ได้จับได้นะครับเขาแค่เอามาพัก
อืม อืม
มันไม่ใช่เป็นการจับยาเขาแค่เอามาแล้วก็บอกว่านี่คือการจับยาแต่เขาแค่เอามาไว้ตรงนั้นแล้วเขาก็ขนส่งต่อไป
โอ้
คุณมาดามเข้าใจไหมครับว่ามัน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 ไม่ใช่แค่แค่เรื่องของของคดีน้องมันเป็นเรื่องขบวนการที่ที่ใหญ่ที่ที่ที่คุณมาดามก็คงถอดรากถอนโคนไม่ได้หรอกครับ
ว่า แล้วแล้วแล้วหนูจะไปช่วยลุงพลเอาอะไรไปยืนหยัดกับศาลได้โดยที่ไม่ต้องมี
ผมรู้ครับทุกวันนี้ผมอยู่ผม ผมเหมือนตายไปแล้วครึ่งนึง ผมเสียลูกไปผมรู้ว่าผมผมผม คุณมาดาม มีหลายครั้งที่ผม ที่ผมคิดคิดที่จะฆ่าตัวตาย
โอ้
แต่ผมก็สงสารเมียผม
อืมอย่า อย่า
ตอนนี้ผมท้อผมยอมรับว่าถ้าคุณมาดามอยากให้ผมออก คุณนาราเขา
ไม่ไม่
บอกว่าให้คิดเองครับตอนนี้เขาให้ผมคิดเอง เขาบอกว่ามันเป็นช่วงที่ต้องตัดสินใจเองแล้ว
หนูว่า
ถ้าผมออก
ไม่
ถ้าผมออกหาคุณมาดาม
ออก ฟังนะคะในความคิดของหนูว่า ให้ให้คุณปลอดภัยก่อนคือไม่ ตอนเนี้ย หนูจะบอกตรงเดียวหนูก็ สงสารแบบ เขาเข้าใจไหมคะคือความหมาย หนูไม่อยากให้คุณเดือดร้อนแต่หนูก็ไม่อยากให้เขาจับแพะอ่ะเราจะทำไงอ่ะ
ไม่ทราบว่าคุณ
นอกจาก
ไม่ทราบว่าคุณมาดามรู้เรื่องของคุณนาราไหมครับ
คุณนาราป่วยอยู่
ว่าคุณนาราตอนนี้เขาเขา เขาช่วยเขาช่วยเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้ายของเขาจริงๆ
ค่ะ เขาไม่สบาย
ผมเห็นเขาเป็นตัวอย่าง ผมเห็นเขาเป็นตัวอย่างผมคิดว่า ถ้าจะให้ผมช่วยผมพร้อม ผมพร้อมที่จะช่วย ผมพร้อมที่จะตาย
ไม่
ผมรู้ว่าคำว่ามีมีมีสองมาดามครับมันมีสองอย่าง สำหรับชีวิตผมตอนนี้ถ้าผมออกไปคือหนึ่งติดคุก สองก็คือผมโดนเก็บ คือไม่มีใครสามารถปกป้องผมได้ตลอดนี่ผมรู้ครับ